สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ภารกิจประจำวันก็จะต้องมาเข้าห้องน้ำนะคะ แปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างกันนะคะ เพื่อที่จะไปทำอาหารเช้าให้น้องอลียาแล้วก็ ไป เตรียมอาหารเที่ยงห่อให้ลูกไปโรงเรียนด้วยนะคะ ตอนเช้าๆแบบนี้ก็จะสลึมสลือนะคะ เดี๋ยวมาดื่มฮอตช็อกโกแลตกันนะคะ ช็อกโกแลตโกโก้ร้อนนะคะ ช่วยทำให้ตื่นได้นะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ใส่ช็อกโกแลตไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เติมนมนะคะ สตาร์บางครั้งก็ใช้นมถั่วเหลืองนะคะ บางครั้งก็ใช้นมอัลมอนด์นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบนมแบบไหนกันลองคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ เอามาแชร์กันค่ะ นมแบบไหนอร่อย แล้วก็มี คุณสมบัติยังไงก็มาแนะนำกันได้นะคะ ตื่นเช้าแบบนี้มา นั่งคิดอะไรเพลินๆ สมองก็โอเคเลยนะ ตอนเช้าคิดอะไรได้เยอะเลยค่ะ ลงมาใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ได้ทำอะไรนะคะ หาเวลาสงบสงบเงียบๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มาคิดทบทวนอะไร อย่างเช่นเรื่องเมื่อวานนี้เราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็วันนี้เราวางแผนที่จะทำอะไรต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภารกิจตอนเช้าๆของสตาร์นะคะ ตื่นเช้ามา วันไหนถ้าแบบว่าทันเวลาก็จะมานั่งชิลๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักสตาร์ก็จะไปทำเตรียมอาหารกลางวันให้น้องอเลียไปทานที่โรงเรียนแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนจะไปเตรียมอาหารให้ลูกสตาร์ก็จัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้สตาร์ก็กำลังจะไปแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วก็จะไปทำ อาหารเตรียมให้ลูกเสร็จแล้วก็จะปลุกน้องอลียาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมตัวอาบน้ำไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้สตาร์จะมีเทคนิคการแต่งหน้าแบบ เป็น everyday look มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าสตาร์ใช้ product อะไรนะคะ แล้วก็ ใช้กี่ตัวมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้สตาร์ก็ใช้ primer ของ Urban Decay นะคะ ตัวที่จะทำให้ รูขุมขนเล็กลงนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่งหน้าได้ง่าย แล้วก็ติดทนทั้งวันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ลองใช้ก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ แต่ตัวที่สตาร์ใช้ตอนนี้คือไม่มีตัวกันแดดนะคะ อันนี้ก็เป็น Product ที่เราไว้ใจและเราก็ใช้เองด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะบอกต่อนะคะว่าเขาใช้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้สตาร์ก็ลองใช้ของ Christian Dior เป็นครีมรองพื้นนะคะ เหมาะกับผิวสองสีมากๆเลยค่ะ สีที่สตาร์ใช้นะคะก็เป็นสีเบอร์สี่ Natural นะคะ สีนี้เหมาะกับสาวผิวเข้มนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวไม่ได้เข้มมากนะคะ ก็ลองไปที่เคาน์เตอร์ดูนะคะ เคาน์เตอร์ของ Christian Dior แล้วก็ไปทดลองเฉดสีดูนะคะ ว่าผิวหน้าของคุณแล้วก็เฉดสีผิวนะคะ เข้ากับสีอะไรโทนไหนนะคะ ลองตามไปดูก่อนหน้านี้ Star มีวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Christian Dior แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่นๆนะคะ เดี๋ยว Star จะใส่ไว้ในช่องคำอธิบายนะคะช่อง แล้ววันนี้ Star เขียนคิ้วกับ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ หรือว่า Nick นั่นเอง แล้วก็สีที่ใช้ก็คือสี Brunette นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คิ้วก็จะเข้มๆนิดนึงนะคะ และช่วงที่ระหว่างเราทารองพื้นนะคะ เราก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ ตรงไหนที่ยังเป็นรอยจุดด่างดำอยู่เราก็สามารถที่จะแต้มได้นะคะ เพื่อที่จะให้รอยนั้นลดลงนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเบามากๆนะคะ แบบเบาบางนะคะ แล้วก็ไม่หนักผิวด้วยค่ะ ตัวนี้ก็อยากจะแนะนำมากๆนะคะ แล้วก็แปรงที่ Star ใช้นะคะ แปรงแต่งหน้าของ Real Technique นะคะ เป็น mini size นะคะ อันนี้คืออันเล็กที่เราใช้แล้วก็พกพาไปไหนได้สะดวกอีกด้วยค่ะ สีลิปสติกที่ใช้วันนี้ก็คือของ Maybelline นะคะ Maybelline New York เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สีที่ชื่อว่า Enjoy the View และได้เวลาเสริมจมูกกันแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ Product ที่ใช้นะคะก็คือของ Anastasia Beverly Hills นะคะ สี Medium นะคะ และวันนี้นะคะ สตาร์ก็มีแปรงผมมาแนะนำนะคะของ Sister Tangle นะคะ ก็จะเป็นแปรงผมที่หวีผมได้ทั้งผมแห้งและผมเปียกนะคะ แล้วก็หวีแล้วผมไม่พันกันนั่นเองนะคะ หวีผมพันก็ไม่เจ็บนะคะ แปรงอันนี้ใช้ดีมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ แล้วสุดท้ายนี้สตาร์ก็จะเขียนขอบตาด้วย ที่เขียนขอบตาเบอร์สี่ของคิโกะนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในครัวกันนะคะ เพื่อที่จะทำขนมปังแซนด์วิชนั่นเองนะคะ และแล้วก็ได้เวลาทำอาหารเที่ยงให้น้องเลียไปทานที่โรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้สตาร์ก็จะตัดขอบขนมปังนะคะ แล้วก็จะทำ แซนด์วิชแตงกวานะคะ หลายคนสงสัยใช่ไหมว่าไม่มีเนื้อสัตว์ทานได้ด้วยเหรอ ก็ ทานได้นะคะ เพราะว่าน้องเลียปกติเขาไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะคะ อะไรที่เป็นผักอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะชอบนะคะ แล้ววันนี้สตาร์ก็จะทำแซนด์วิชแตงกวาให้น้องนะคะ สิ่งที่สตาร์จะใช้ก็คือมีแตงกวาแล้วก็มีเนยนะคะ แล้วก็ขนมปังสองแผ่นค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะใช้เป็น soft cheese ก็ได้นะคะ แต่สตาร์ ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าน้องเลียไม่ค่อยชอบทานนะคะ ก็จะทำเป็น แซนด์วิชแตงกวาแค่นั้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี ชีสมอสซาเรลล่ากับมะเขือเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ อร่อยไหมคะ?